Lkung The-NublarCollector สนับสนุนโดย Monster Toy
เอาละครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม พบกับผม Lkung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมากับการรีวิวของเล่น Mattel Jurassic World เช่นเคยนะครับ แต่รอบนี้นี่จะพิเศษกว่ารอบก่อนๆนะครับ โดยรอบนี้นี่ต้องขอขอบคุณเพจ Monster Toy หรือว่าพี่โฮมมากๆเลยนะครับสำหรับการที่ให้ตัวนี้มาแบบฟรีๆเพื่อสำหรับการรีวิวนะครับ โดยคลิปนี้นอกจากจะรีวิวของที่เขาส่งเป็นสปอนเซอร์มาให้นี่ ผมก็จะทำการแบบช่วยขายของช่วยโปรโมทเพจให้กับเขานะครับ ว่าเพจเขาขายของยังไงดีแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพจของเขาเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นพวกการค้าขายในเพจของเขานะครับ อย่างที่เขาเคยคุยกับผมนะครับว่า แม้ว่าเพจของเขาเนี่ยจะขายแบบราคาสินค้าไม่ได้ถูกที่สุดในบรรดาของเล่น Mattel ทั้งหมดที่ขายตามท้องตลาดนะครับ แต่ผมขอยืนยันเลยนะว่าที่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยราคาอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดเท่ากับการค้าขายของใน Shopee หรือว่าพวกการตลาดทั่วไปเลยนะครับ มีโปรลด ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีไม่แพงจนเกินไป ก็คือแบบเท่าๆกับร้านอื่นๆนั่นแหละ เท่าๆกับร้านที่เขาขายตามทั่วไปเลย แต่ที่พิเศษกว่าก็คือเขาเป็นนักสะสมและเขาเห็นใจกับนักสะสมทุกคนนะครับ เขาไม่ได้แบบว่าหยิบของจากคลังวังเด็กมาขายเองแบบหยิบมาแล้วก็เอามาขายเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คติของเขาคือเราเป็นนักสะสมเราอยากได้ของดีๆ ฉะนั้นเวลาจะเลือกของมาขายให้ใคร คนอื่นก็ต้องได้ดีเหมือนกันด้วย นี่แหละครับคำที่ผมชอบมาก ขอแนะนำเลยนะครับ เพจนี้ถึงจะราคาเท่ากับตามตลาดทั่วไป แต่เพจนี้รับรองเรื่อง QC เรื่องการลงสีเนี่ยตำหนิน้อยที่สุดแน่นอน คือเขาจะคัดเลือกตัวที่สมบูรณ์ที่สุดมาขายเท่านั้น อันไหนมีตำหนิเยอะ หรือว่ามีตำหนิแบบชัดเจน เขาจะไม่เลือกมา ฉะนั้นไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ผมรับประกันได้ ผมแนะนำเลยครับ ใครอยากได้ตัวที่ลงสีสมบูรณ์ ลงสีดี แนะนำมาเพจ Monster Toy เท่านั้นนะครับ ไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็พูดตามที่ผมแบบสังเกตนะ คือเขาเลือกตัวที่ดีที่สุดมาจริงๆเนี่ย อย่างตัวที่ผมเลือกมาเนี่ย โอ้โห การลงสีค่อนข้างโอเคเลยนะ ตำหนิเนี่ยคือแทบจะไม่ถึง 10% เลยอะซึ่งอันนั้นผมไม่ถือสาอะไรเลยนะ ถือว่าสมบูรณ์มาก ถือว่าคุ้มมาก คือแบบบางครั้งซื้อตามแบบทั่วไปเนี่ย ราคามาตรฐานเท่ากับเพจของพี่เขานะครับ แต่บางครั้งเขาก็หยิบแบบสุ่มๆมาไง มันก็ได้แบบมีตำหนิมาบ้าง ลงสีตาไม่ดีบ้าง อย่างผมเคยเห็นของเพื่อนผมเนี่ย ซื้อจากที่อื่นมาตาเขอะไรเงี้ย อันนั้นผมไม่โอเคเท่าไหร่เลย ถ้าผมได้มาจริงๆนะ แต่เพจของพี่เขาเนี่ยคือเลือกตัวที่ลงสีสมบูรณ์มาเลยครับ อันไหนไม่สมบูรณ์เขาจะไม่เลือก เขาจะเลือกแต่ตัวที่สมบูรณ์ที่สุด เท่าที่มีมาขายให้ได้นะครับ ตะกี้ก็แบบช่วย <laughs> ขายของให้กับเพจเขานะ <laughs> คือช่วยโปรโมทเพจให้เขานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อวยจนเกินไปครับ แต่ผมจะพูดตามที่ผมสังเกตจริงๆ คือเพจเขาดีจริงๆครับ ไม่ใช่แบบว่าผมจะแบบได้ของมาฟรีปุ๊บแล้วโปรโมทให้เขาเลยช่วยอวยให้เขาเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมจะพูดแบบให้ทุกคนเชื่อถือ ผมรับประกันเลยครับว่าเพจนี้ดีจริงๆ โอเค นอกเหนือจากการแบบ ขายของให้เพจเขาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ขายของช่วยโปรโมท โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงละตื่นเต้นมาก แต่ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่ได้อวย มาเริ่มกันที่แบบพวกของเทอริซิโนซอรัสกันเลย ก็ไอตัวนี้คือเทอริซิโนซอรัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ พวกเซกโนซอร์หรือว่าพวกเล็บเคียวนะครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์พันธุ์ผสมครับ ผมเคยเห็นมีแบบบางคนเนี่ยพูดว่าไอตัวนี้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสม ผสมแรปเตอร์กับ T-Rex What the fuck ไอตัวนี้ไม่ใช่พันธุ์ผสมครับผม ในโดมิเนียนเนี่ยเขาจะไม่มีพันธุ์ผสมอีกแล้ว แถมอีกอย่างเนี่ยถึงไดโนเสาร์มันน่าจะหน้าตาแปลกตาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าต้องเป็นพันธุ์ผสมทุกตัวไหมล่ะ ไอข้อมูลเนี่ยถ้าไม่รู้ผมไม่ว่านะ แต่รบกวนนะครับ อย่าพูดอะไรแบบมั่วๆแบบฟันธงแบบผิดๆเนี่ย จนคนอื่นเขาเข้าใจผิดตามเนี่ย คุณแบบ ไม่รู้แต่คุณแบบฟันธงจนคนอื่นเข้าใจผิดตามเนี่ย ไม่ใช่พันธุ์ผสมครับตัวนี้ ตัวนี้พันธุ์แท้พันธุ์ในชีวิตจริง ครับผม โดยตัวนี้เป็นเทอริซิโนซอรัสนะครับ ตระกูลเซกโนซอร์อยู่ในแบบพวกจำพวกเทอโรพอดเหมือนกับ T-Rex นะครับ แต่อันนี้จะไม่ได้กินเนื้อแบบเป็นหลักๆเหมือน T-Rex นะครับ จริงๆมันเป็น omnivore แหละครับ omnivore ก็คือกินทั้งพืชทั้งสัตว์ แต่ส่วนมากมันจะเน้นกินพืชซะมากกว่าครับ จากหัวกะโหลกและการแบบเรียงฟันอะไรเงี้ยมันจะคล้ายกับกินพืชมากกว่า ไอสัตว์ไม่ใช่ว่ามันไม่กินนะ แต่มันกินน้อยมาก คือจะกินจากแบบจำพวกแมลงหรือว่าด้วงยักษ์ในยุคนั้นอะไรประมาณนั้นนะ ก็ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวร้ายรองจากเจเกโนโตซอรัสใน Jurassic World Dominion นะครับ เทอริซิโนซอรัสตัวนี้นี่มาในชื่อรุ่นว่า Sound Slashing นะครับ ก็คือ เทอริซิโนซอรัสขึ้นชื่อเรื่องกรงเล็บที่ยาวถึง 70 เซนติเมตรในชีวิตจริงนะ Slashing ก็คือการข่วน ฉะนั้นลูกเล่นข่วนเนี่ยมันต้องมาให้ได้เลยสำหรับตัวนี้ โดยมาดูที่ packaging กันก่อนเลย packaging ก็จะเหมือนกับของ T-Rex Trash and the World ที่ผมเคยรีวิวไปนะ อันนี้จะเป็น Render T-Rex ที่ redesign ให้เหมือน Jurassic Park ใช้สำหรับ Jurassic World Dominion นะ ซึ่ง background กับ render เนี่ยผมชอบมากเลยนะ คือสี background เนี่ยมันดูแบบดูสบายตาดี มันไม่ได้ดูแบบสดฉูดฉาดเกินไปอะ แล้ว render T-Rex เนี่ยคือคล้ายกับ Jurassic Park มาก คือมันเข้าอ่ะ คือน่าจะเป็นแบบ background ของกล่องของเล่น The Best เลยสำหรับของเล่น Jurassic World เนี่ย คือว่าถือว่า The Best อันนี้เป็นแบบ background โปรดของผมเลยนะ โลโก้ข้างล่างก็ Jurassic World Dominion Sound Slashin' Therizinosaurus อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของมันนะครับ ก็มีสายมีกฎอะไรประมาณนี้ 4 ขวบขึ้นไปจาก Mattel นะครับ ข้างๆก็จะเป็นโลโก้ Jurassic World Dominion อันนี้ก็จะมีเป็นแอปนะครับ Jurassic World Fact ซึ่งอันนี้เขาจะอัปเดตใหม่ก็คือมันจะไม่ได้อยู่ใต้เท้า แต่มันจะให้เป็นดึงพวกแกนโค้ดออกมาให้สแกนนะครับ อันนี้มีที่ มีรางฐานมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าป้องกันมันมีเสียงนะครับ ไอตัวนี้พูดมากพอสมควรเลย ไอพูดมากก็คือส่งเสียงเยอะเนี่ยแหละ <laughs> วันนี้ก็เป็น Render Pyroraptor กับโลโก้ Dominion นะครับ ซึ่ง Pyroraptor ตัวนี้ render สวยมากเลยนะ เป็นไดโนเสาร์มีขนที่ผมแบบค่อนข้างชอบแหละ ถึงไม่ได้ชอบที่สุดก็เหอะ อันนี้ข้างหลังนะครับ chomp ก็คือแบบกัดได้ แต่มันจะไม่ได้กัดแรงแบบพวกเทอโรพอดทั่วไปนะ อันนี้จะเป็น omnivore ไม่ใช่ carnivore แบบ T-Rex นะครับ slashing ก็คือการข่วน อันนี้ก็ข้างหลัง ไม่ใช่ข้างหลัง ข้างล่าง โอ้โห พูดพันกันหมดแล้วกู ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมรีวิวไปในครั้งที่แล้วนะครับ Trash and the World T-Rex ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูทีหลังนะครับ อันนี้ครับ Universal Studio และ Amblin ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายบริษัทวังเด็กทอยแลนด์จำกัด คือพี่โฮมเขาไปเลือกสินค้ามาจากวังเด็ก แต่จะเลือกสินค้าตัวที่แบบ QC สมบูรณ์ที่สุดนะครับ QC หรือว่า Quality Control เนี่ย Mattel มักจะทำแบบขึ้นขึ้นลงลงก็คือดีบ้างไม่ดีบ้าง เขาก็จะเลือก พี่โฮมเขาก็จะเลือกแบบตัวที่มันดีที่สุดมาขายเท่านั้น โอเค ผมพูดมาเยอะแล้ว ขอทำการแกะเลย ต้องเอารางฐานออกก่อน เนี่ยเอาออกไปเลย เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ทีหลัง โอเค คัตเตอร์นะครับ ต้องแกะแบบระวังนะครับ เนี่ยครับ อย่าให้ตัวสินค้าเป็นรอยเด็ดขาด สงสัยมีที่ขาอีก เดี๋ยวผมขอ นั่นไง ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แค่หัวมันโถมันก็มีเสียงแล้วนี่พูดมาก หนักกว่า T-Rex อีกนะ เท่าที่ผมฟังจากคนอื่นมาเนี่ย มึงอยู่เฉยๆสิวะ อีกสิ่งหนึ่ง โอเค เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค ไอ้นี่รู้สึกว่าจะพูดมาก ขอไปใส่ตะกร้อครอบปาก เอ้ย ไม่ใช่ ขอทำการแกะก่อนนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเทอริซิโนซอรัสนะครับ โดยขนาดตัวเนี่ยถือว่าพอดีมือมากเลยนะ ถึงจะไม่ใหญ่เท่า T-Rex แต่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย โอ้ย พูดมากเนี่ยแหละ โดยไอ้พวกสีอะไรเงี้ย ในกล้องอาจจะดูดำๆอย่างที่เหมือนกับ T-Rex ที่ผมเคยรีวิวครั้งที่แล้ว แต่อันนี้จริงๆเป็นสีกรมท่านะครับ แล้วก็มีลายสี แดงเป็นขนอยู่บนหลัง นะครับ เท้าก็จะเป็นสีเหมือนกับสีออกมิ้นๆ ก็มาดูกันที่ detail แต่ละจุดกันเลยนะครับ โดยช่วงหน้าเนี่ยถือว่าปั้นออกมาได้คล้ายๆกับพวกนกนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ในตระกูลเซกโนซอร์ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับเทอริซิโนนะครับ โดยในตระกูลนี้ก็จะมีทั้งโนโทเนคัสเซกโนซอรัสอะไรประมาณเนี้ย และไอ้ที่เด่นเนี่ยที่ผมรู้จักและชอบที่สุดก็คือเทอริซิโนซอรัส โดยมุมหน้าเนี่ยถ้าดูดีๆก็คือแบบเจ้าเล่ห์มากเป็นจอมวางแผน สมแล้วที่เป็นตัวร้ายรองจากเจแกโนนะครับ โดยมาดูกันที่ detail ในปากนะครับ ในปากก็จะ โอ้ย พูดมากจริงๆเลยตัวนี้ ก็จะมีเป็นพังผืดนะครับ แล้วก็การลงสีฟันไม่มีเละเลยนะครับ แต่แอบเสียดายตรงที่ไม่ paint พวกสีเหงือก ข้างๆร่องฟันนะครับ เนี่ยข้างๆเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ โดยมีจะงอยปากค่อนข้างแหลมพอสมควรเลยนะ แต่ไม่ได้แหลมจนถึงขั้นเจ็บมือนะ ฟันไม่ลงสีเละ โอ้ย พูดมากจังเลย เพดานก็จะมีการปั้นนะครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ะก็ต้องนองนั้นแหละ ลิ้นก็ detail ไม่เยอะมากก็จะ smooth smooth นิดหน่อย โอ้ย ก็ไอตัวพลาสติกเป็นสีกรมท่าข้างใต้ท้องก็จะเป็นสีคล้ายๆมิ้นท์นะครับ แต่จะแบบ จางๆนิดหน่อย เลือนแล้วก็มีลายสีขาว กับขนข้างหลังก็จะเป็นแบบการพ่น airbrush สีแดงนะครับ ถือว่าการไล่เฉดสีหรือว่าการออกการดีไซน์สีออกมาเนี่ยค่อนข้างโอ้ ให้ตายดิ พูดมากจริงๆเลยตัวนี้ การออกแบบดีไซน์สีเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะ ในหนังก็ถึงจะไม่เหมือนตัวนี้ 100% นะ แต่ใกล้เคียงมากเลยนะ ก็สวยเหมือนกันนะ คือแบบคล้ายๆกันเลยพวกการลงสีเนี่ย แล้วก็หน้าตาเจ้าเล่ห์คล้ายๆกัน โดยตรงนี้ก็จะมีข้อต่อทั้งตรงหัว โอ้ย อยู่เฉยๆสิวะ ก็จะมีทั้งตรงหัวและตรงคอนะครับ แล้วก็จะมี detail เนี่ยก็จะไม่ใช่เกล็ดแบบทุกตัวนะครับ อันนี้จะเป็นขนนะครับ เป็นขนไปกับ feather คล้ายๆกับพวกขนพวกสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมหรือว่าพวกนกอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือผสมของทั้งสองชนิดเลยนะครับ คือจะเป็นแบบดีไซน์ขนค่อนข้างสวยเลยนะ พวกขนอะไรเงี้ยก็ปั้นออกมาได้ค่อนข้างเนี้ยบอยู่นะ โอเคเนี่ยก็จะเป็นแบบร่องขนลงมา แล้วก็มีพวกกล้ามเนื้อขาถึงจะ โอ้ พูดมากสิ่งเลยตัวนี้ เนี่ย กล้ามเนื้อขาอาจจะไม่แข็งแรงเท่า T-Rex แต่ถือว่ามีอยู่ไอ้พวกเล็บเท้าอะไรเงี้ยก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็มีพวกเกล็ดเท้าไก่อะไรประมาณนี้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยนะ ไอ้พวกเล็บเท้าเนี่ยไม่มีการลงสีแล้วก็เล็บ dewclaw ก็ไม่มีเหมือนกันนะ การเก็บ detail อาจจะไม่ดีเท่า ไอ้ของ T-Rex เนี่ยมันก็มีแบบการ paint พวกเท้าแต่ไม่มีตรงมือไอ้ตัวนี้ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเล็บที่ยาวถึง70เซนติเมตรนะ มันเลยเน้นลงสีที่เล็บ ซึ่งการลงสีถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็มีเป็นแบบ พ่น airbrush นะครับ ซึ่งค่อนข้างแบบเป็นธรรมชาติ natural มากเลยนะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมเลือกมาเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชอบ แต่อันเนี้ยผมตั้งใจเลือกมาเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับไอ้พวกรากเล็บที่มันแบบเป็นรากกระดูกของมันนะ ทำให้เพิ่มความสมจริงอะไรเงี้ย ผมตั้งใจเลือกมาเองเลย โอ้ให้ตายเหอะ เสียงดังจังเลย ไอ้ตรงข้างข้อศอกเนี่ยก็จะเป็นขนนะครับ แล้วก็ไอ้พวก มือแขนอะไรเงี้ยก็สามารถงอได้เพราะมันมีข้อต่อบอลจอยของมันนะครับ ไอ้พวกช่วงตัวเนี่ยก็จะมีเป็นกลไกของมันนะ ข้างใต้ก็จะมีลำโพง ซึ่งเป็น จุดที่ทำให้ กูยังพูดไม่จบ เป็นจุดที่ทำให้มันพูดมากนะครับ แล้วก็ข้างใต้เท้าก็จะมีเป็นโลโก้ Jurassic World Official แล้วก็ข้างใต้นี้ก็จะไม่มีโค้ด เพราะว่าโค้ดมันอยู่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ stop คลิปและไปสแกนกันได้ ตรงหางเนี่ยก็จะป้อมๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีขนคล้ายๆนกครับ ซึ่งต่างตรงขาครับ ตรงขาจะเป็นขนแบบ fur คล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเล็กน้อยนะฮะ ไอ้ตรงหางจะคล้ายๆพวกสัตว์ปีกมากกว่า อีกข้างหนึ่งนี่ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ การลงสีค่อนข้างโอเคเลยครับแต่ไอตัวนี้จะพูดมากจริงๆนะ ทั้งคลิปเนี่ยพูดมากมาก ไอพวกการลงสีอะไรเงี้ยก็จะไม่ต่างกันเลยนะ ผมขอรีวิวแบบเรียบง่ายเลยแล้วกัน ก็จะไปต่อกันที่พวกลูกเล่นกันเลยนะครับ ลูกเล่นนะครับ อยู่ที่หางของมันนะครับ คือกดลงไป เป็นจุดที่ทำให้มันพูดมากนะครับ ในที่สุดก็ได้เล่น โมแต่ให้มึงร้องเองตลอดเลย เนี่ยครับ มีอยู่3เสียงนะครับ เท่าที่ผมนับดู แล้วก็ ต้องกางมือนะครับ ถ้าจะเล่นลูกเล่นหลักของมันนะครับ ต้องกางมือ แล้วก็ เนี่ย เวลาส่ายตัวมันคล้ายๆกับ Thrash and Devil T-Rex นะ แต่มันจะแบบ คือต้องกางมือเพื่อทำการเป็นลูกเล่น slashing นะครับ ก็คือการข่วนนั่นเอง คือมันจะข่วนซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างแบบใช้ได้อยู่นะ คือแบบไอเดียดีอยู่ เนี่ยตรงกลางแบบให้มันโดนๆ เดี๋ยวผมจะเอา T-Rex มาให้โดนข่วนบ้าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่เอา Rexy ดีกว่า เดี๋ยวมันเจ็บ เอาเป็น Big Itty แล้วกัน นี่นะครับ Big Eaty โอเค ควร <laughs> โอเค ก็สนุกอยู่นะครับเนี่ย แต่อย่าเล่นแรงไปหน่อยนะ เดี๋ยวข้อต่อมันหลวม อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ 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 โอเค ออกมาเลย โดยจุดขยับตรงอื่นเนี่ยก็จะมีทั้งปากนะครับ ปากเป็นลูกเล่นของมัน แล้วก็คอเนี่ย สามารถโพสได้อิสระ แต่ต้องระวังตรงนี้ ตรงนี้ทำให้มันพูดมาก เนี่ย แล้วก็มีตรง ข้อศอกแขน แล้วก็ มีตรง นี้นะครับ ตรงข้อมือ สามารถขยับได้อิสระเลย กางไว้ดีกว่า มันจะได้เป็นลูกเล่นของมัน ไอ้ลูกเล่นของในตัวเนี้ย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเทอริซิโนซอรัสเลยนะครับ เพราะว่าเทอริซิโนเนี่ย มันขึ้นชื่อเรื่องกรงเล็บยาว 70 เซนติเมตร อย่างที่ผมบอก และลูกเล่นอย่างเงี้ยถือว่าคู่ควรมาก และไอ้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นของมันนะ ข้อต่ออีกจุดหนึ่งก็คือ ข้อเข่านะครับ แล้วก็ ข้อเท้า แล้วก็ขาตรงนี้หมุนได้ แล้วก็เป็นบอลจอยกลางได้นิดหน่อยนะครับ โดยจุดขยับพวกลูกเล่นอะไรก็มีแค่นี้แหละครับ ขอปล่อยไว้แค่นี้แล้วกัน มันพูดมาก โอเค ไปวัดไซส์กันเลยนะครับผม ความสูงนะครับ จากพื้นหัว ประมาณ 8 นิ้วครึ่งนะครับ หรือประมาณ 21.5 เซนติเมตร ความยาวนะครับ จากหัวถึงหาง ประมาณ 15 นิ้วนะครับ หรือประมาณเท่าไหร่วะ นับก่อน ประมาณ 38 เซนติเมตรนะครับ โอเค ไปเทียบกับ Trash and Devil T-Rex กันเลยนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นตัวในโฆษณาหลักของ Jurassic World Dominion ครับ จะเห็นว่า Therizino เนี่ยมันสามารถทำตัวสูงกว่านี้ได้เล็กน้อยนะ แต่ไอพวกที่ผมวัดเมื่อกี้มันจะเป็นส่วนสูงมาตรฐานของมันแล้วนะ คือมันเป็นล็อกของมันเลย ก็จะสูงกว่า T-Rex นิดหน่อย โดย T-Rex เนี่ยจะตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะ ไอตัวนี้ผมเอาไปลงสีแผลเป็นกับปั้นหน้าอกเพิ่มเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะ ลูกเล่นเนี่ยไอการกดปุ่มอ้าปากเนี่ยไอตัวนี้มันจะฝืดๆนิดหน่อย มันแข็งนะ แล้วมันเจ็บมือ ไอตัวนี้กดทีเดียวง่าย ก็จะต่างกันพอสมควรนะ และไอ้ลูกเล่น thrashing อะไรเงี้ยเหมือนกันเลย แต่ไอ้ thrashing ของตัวนี้มันจะเชื่อมกับไอ้การ slashing นะครับ ก็คือการข่วนนั่นเอง คล้ายๆกันเลยนะ แต่ตัวนี้ก็น่าจะเล่นสนุกอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีพวกเล็บยาวอะไรเงี้ยเอาไว้ข่วนตัวอื่นได้ โอเคนะครับ ก็จะเป็นตัวหลักๆของ Jurassic World Dominion ที่อยู่ในเวฟหนึ่งนะครับ ระวังเด็กยังขายอยู่ตอนนี้ ไอตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีไจแกโนนะครับ ไอสองตัวนี้ถือว่ายังเด่นพอสมควรเลย ใครเห็นแล้วต้องรีบซื้อเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Jurassic World Dominion Sound Slashing Therizinosaurus นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่โฮม Monster Toy จริงๆนะครับ ที่ส่งตัวนี้มาให้รีวิวแบบฟรีๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจสินค้าของเพจ Monster Toy ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป description นะครับ ทุกคนสามารถไปเลือกซื้อกันได้ ราคาอาจจะแบบไม่ได้ถูกกว่าร้านอื่นอะไรมากมาย แต่อยู่ในราคามาตรฐานเท่ากับการตลาดทั่วไป แล้วก็พวกสภาพสินค้าเนี่ยจะสมบูรณ์กว่าตัวร้านอื่นๆแน่นอนครับ ก่อนจบคลิปนี้ ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ช่วยอุดหนุนเพจ Monster Toy กันด้วยนะครับ ผมรับประกันว่าสินค้าราคามาตรฐาน แต่สภาพสินค้าสมบูรณ์อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม